ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับเราพูดถึงแรงแม่เหล็กนะครับนั่นก็คือแรงที่ประจุ นะครับรู้สึกจากการที่มันอยู่ในสนามแม่เหล็กนะครับ ซึ่งแรงที่ว่านี้นะครับ เขียนได้เป็น FB นะครับเท่ากับประจุไฟฟ้า นะครับคูณกับ cross product ระหว่าง ความเร็วแล้วก็ สนามไฟฟ้านะครับ อันนี้เป็นเวกเตอร์ความเร็วนี้เป็นเวกเตอร์สนามไฟฟ้านะครับ เพราะนั้นก่อนที่เราจะพูดถึง การประยุกต์ใช้สูตรนี้ในการพูดถึงปรากฏการณ์ต่างๆเนี่ยเราลอง ทบทวนเรื่องเกี่ยวกับ cross product ก่อนนะครับ ในเวกเตอร์เนี่ย นะครับ cross product นะครับเป็นการที่ เราเอาเวกเตอร์ทั้งสองตัวคล้ายๆเอามาคูณกันนะครับถ้าเกิดเราจำได้เนี่ยสมมติเรามีเวกเตอร์ A แล้วก็มีเวกเตอร์ B นะครับซึ่งก็อาจจะชี้ทางนี้นะครับ แล้วก็ B ก็อาจจะชี้ไปทางขวาอย่างนี้นะครับ เราสามารถเอามาบวกลบกันได้นะครับอันนี้ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วทีนี้เราก็อาจจะเอามาคูณกันได้นะครับวิธีการคูณกันของเวกเตอร์เนี่ยมันมีอยู่2แบบ นะครับแบบแรกคือ dot product ซึ่งอันนี้เราเคยเห็นอยู่แล้วนะครับตอนที่เรา หาอย่างเช่นงานจากแรงที่กระทำนะครับโดยที่ W เนี่ยเท่ากับ F dot กับการกระจัดนะครับ F dot D อะไรทำนองนี้นะครับ dot product เนี่ย เราจะเขียนเป็น A dot B นะครับได้อย่างนี้ แล้ว ผลที่ได้นะครับ ก็จะเป็นปริมาณสเกลาร์นะครับ A เป็นเวกเตอร์ B เป็นเวกเตอร์พอ dot กันปุ๊บจะได้ปริมาณสเกลาร์คำตอบที่ได้ก็คือขนาดของ A คูณกับขนาดของ B นะครับแล้วก็คูณกับ cos ของมุมระหว่าง A กับ B นะครับซึ่งถ้าเกิด A ชี้อย่างนี้ B ชี้ไปทางนี้นะครับเราเอามาแปะติดกันเนี่ย A อยู่อย่างนี้ B อยู่ตรงนี้ มุมที่ว่าตรงนู้นนะครับก็คือมุมนี้มุมระหว่าง A กับ B นะครับเพราะนั้นเราก็จะเห็นว่า dot product เนี่ยมีค่ามากสุดนะครับตอนที่ cos เนี่ยมันมีค่าเป็น 1 นั่นก็คือมุมเป็น 0 มุมเป็น 0 ก็แปลว่า A กับ B นะครับชี้ในทิศทางเดียวกัน แล้ว dot product จะเป็น 0 ตอนที่ A กับ B ตั้งฉากกันเพราะว่า cos 90 องศาเนี่ย เท่ากับ 0 นะครับ อันนี้เป็น นะครับการคูณกันแบบหนึ่งการคูณกันอีกแบบซึ่งเกี่ยวข้องกับแรงแม่เหล็กที่เราจะพูดถึงในบทนี้นะครับนั่นคือ cross product นะครับ cross product เนี่ยเวลาเขียนก็จะเป็น A cross B วิธีการคิด cross product นะครับ เอาที่ง่ายที่สุดก็คือการใช้กฎมือขวา นะครับ การใช้กฎมือขวา วิธีการทำนะครับก็คือ เราเอามือขวาของเรานะครับ แล้ว เราจะเอา 4 นิ้วของเราเนี่ย ชี้ไปทางเวกเตอร์ตัวแรกก็คือเวกเตอร์ A สำหรับในกรณีนี้นะครับเวกเตอร์ A ชี้ไปทางนี้ เพราะนั้นเราก็จะเอา4 นิ้วของเราเนี่ย นะครับ ชี้ไปทิศทางของ A เสร็จแล้วเราจะกำมือของเรานะครับ เข้าไปหาเวกเตอร์ตัวที่ 2 ก็คือเวกเตอร์ B ซึ่งเราก็ต้องหมุนมือ นะครับ ให้เราทำการกำมืออย่างนั้นได้นะครับ ในเมื่อ A ชี้ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ แล้ว B อยู่ด้านนู้นเนี่ย เราก็ต้องหมุนมือไปอีกฝั่ง นะครับ พอหมุนมือไปฝั่งนี้เนี่ย นิ้วทั้ง 4 นิ้วก็ยังชี้ขึ้นไปหาทางเวกเตอร์ A อยู่ นะครับ อย่างนี้ก็ยังชี้ขึ้นอยู่ อย่างนี้ก็ยังชี้ขึ้นอยู่นะครับ แต่ว่าเราก็ต้องหมุนตอนที่เราสามารถ ที่จะกำมือเข้าหาเวกเตอร์ B ได้นะครับ ทีนี้เราก็จะบอกว่าก็กำมืออย่างนี้ก็วนเข้ามาหา B ได้เหมือนกัน แต่ว่าเราต้องกำเข้าไปตรงมุมที่มันน้อยกว่านะครับ ก็คือมุมฝั่งนี้ไม่ใช่มุมอีกฝั่งหนึ่งเพราะนั้น A ขึ้นไปทางนี้ กำไปหา B นะครับ ได้อย่างนี้ปุ๊บนิ้วโป้งของเรานะครับ จะเป็นทิศทางของ cross product ทิศทางของผลลัพธ์นะสมมติว่าอันนี้เขียนเป็นเวกเตอร์ c เป็นเวกเตอร์ผลลัพธ์เนี่ย นะครับ A ชี้ขึ้นบน B ไปทางขวานะครับ พอกำอย่างนี้ปุ๊บเวกเตอร์ c ก็คือเวกเตอร์ที่ชี้พุ่งเข้าหากระดานนะครับ อันนี้คือแกนที่3นะครับ อันนี้แกนที่ 1 แกนที่ 2 แล้วแกนที่ 3 คือชี้เข้าไปหากระดานนะครับ อันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับ 3 มิติ นะครับ ก็จะชี้เข้าไป นะครับ อันนี้คือทิศทางของ c เพราะนั้น เราเขียนคร่าวๆได้นะครับว่าทิศ ของ c นะครับ หาได้ จาก กฎ มือขวา นะครับ ก็คืออย่างที่ทำเมื่อกี้นะครับ ชี้ไปทาง 4 นิ้วชี้ไปทาง A กำไปหา B แล้วก็นิ้วโป้งคือทิศทางของเวกเตอร์ C ซึ่งก็คือเวกเตอร์ product เสร็จแล้วแล้วขนาดของ C เป็นเท่าไหร่นะครับขนาดของ C เนี่ย จะมีค่าเท่ากับขนาดของ A คูณกับขนาดของ B แล้วก็อันนี้คือสิ่งที่ต่างจาก dot product นะครับ แทนที่จะเป็น cos คราวนี้ก็จะเป็น sin ซึ่งก็จะเป็น sin ของมุมระหว่าง A กับ B นะครับ มุมคือมุมเดียวกันแต่ว่า dot product เป็น cos cross product เป็น sin อันนี้คือขนาดของ C นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้จาก dot product เป็น scalar นะครับ ไม่ใช่เป็นเวกเตอร์อีกต่อไป ก็คือเป็นแค่ตัวเลขตัวใดตัวหนึ่ง แต่ว่าผลลัพธ์จากการ cross product เนี่ยจะเป็นเวกเตอร์อีกตัวหนึ่งคือเวกเตอร์ c เพราะนั้นมันต้องมีทั้งทิศทาง แล้วก็มีทั้งขนาด นะครับ ต้องมีทั้งสองอย่าง พอ c ขึ้นอยู่กับ a คูณกับ b คูณกับ sin แล้วเนี่ย มันแปลว่าถ้าเกิด a กับ b ชี้ทิศทางเดียวกัน อย่างเช่นชี้ A ชี้ขึ้นบน B ก็ชี้ทิศทางเดียวกัน นะครับ อันนี้เวลา dot กันเนี่ยมีค่าไม่เท่ากับ 0 เพราะว่า cos 0 มันเท่ากับ 1 แต่พอเอามา cross กันเนี่ย sin 0 เนี่ยมันเท่ากับ 0 นะครับ เพราะนั้น cross product ของ A กับ B ตอนที่มันชี้ไปทิศทางเดียวกันเนี่ยมีค่าเท่ากับ 0 นะครับ cross product จะมีค่ามากที่สุดตอนที่ A กับ B เนี่ย มันตั้งฉากกัน นะครับ มันตั้งฉากกัน อย่างเช่นอย่างนี้ นะครับ อันนี้ A cross B ก็ชี้ขึ้น กำไปทาง B แล้วก็พุ่งเข้าไปข้างใน นะครับ แล้วอีกกรณีหนึ่งอย่างเช่น A ชี้ขึ้นไปข้างบน แล้วก็ B ชี้ไปทางซ้าย นะครับ อันนี้ cross product ก็ไม่เท่ากับ 0 เหมือนกัน อันนี้ทำไงก็ 4 นิ้วชี้ขึ้นไปข้างบนนะครับ แล้วก็กำเข้าหา B คราวนี้พอกำปุ๊บนิ้วโป้งจะชี้ออกจากกระดานแล้วนะครับ ก็ชี้เข้าหา ในหน้าจอที่นักศึกษากำลังมองอยู่นะครับ ชี้ไปทางนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้กับอันนี้นะครับ ทิศทางของ C ซึ่งเป็น product cross product เนี่ยนะครับมันชี้คนละทิศกัน นี่ก็มีคุณสมบัติหลายอย่างนะครับที่ สามารถพิสูจน์ได้นะครับ อย่างแรกก็คือ cross product เนี่ย เราสลับที่กันไม่ได้นะครับ dot product เนี่ยสลับที่กันได้ สลับที่กันได้แปลว่าอะไร แปลว่า เวลาที่เราเขียน a dot b เนี่ยมันจะมีค่าเท่ากับ b dot a นะครับ สลับที่กันได้ อันนี้นะครับ สลับที่กันได้เนี่ยคล้ายๆกับบวกลบ อย่างเช่น2บวก5เท่ากับ5บวก2นะครับ แต่ว่า cross product เนี่ยสลับที่กันไม่ได้นะครับ a cross b จะไม่เท่ากับ b cross a นะครับ ไม่เท่ากัน ก็ลองวาดดูได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิด a cross b เนี่ย เราต้องชี้ไปหา a ก่อน แล้วค่อยกำไปหา b ผลลัพธ์ที่ได้คือชี้เข้าหากระดาน แต่ว่าถ้าเกิดสลับตำแหน่งกัน b cross a เนี่ย เราชี้ไปที่ b ก่อน แล้วก็กำไปที่ a ผลลัพธ์ที่ได้มันจะชี้ทิศตรงกันข้ามนะครับ ขนาดมันเท่ากันแต่ว่าเวกเตอร์มันชี้คนละทิศ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะไม่เหมือนกัน นะครับ จริงๆแล้ว a cross b เนี่ย มันมีค่าเท่ากับลบ b cross a นะครับ ต่างกันแค่เครื่องหมายลบ เพราะนั้นต่างกันแค่ทิศทางของผลลัพธ์ นะครับขนาดเท่ากันแต่ว่าทิศทางชี้ทิศตรงกันข้ามนะครับ อีกอันหนึ่งที่เรา สามารถเห็นได้นะครับก็คือผลลัพธ์ของ cross product คือเวกเตอร์ c เนี่ย จะตั้งฉากกับทั้ง a และ b นะครับ แปลว่า c ที่เท่ากับ a cross b เนี่ย นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ C จะตั้งฉากกับ A แล้วก็ C จะตั้งฉากกับ B นะครับ ตั้งฉากกันกับทั้งคู่นะครับในเชิงเรขาคณิตก็คือเวกเตอร์ A กับ B เนี่ยนะครับ สร้างระนาบขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ แล้วเวกเตอร์ C ซึ่งเป็นผลลัพธ์เนี่ยจะชี้ตั้งฉากกับระนาบนั้น นะครับ เพราะนั้นทั้ง C ตั้งฉากกับ A แล้วก็ C ตั้งฉากกับ B ด้วย นะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวอย่างของ นะครับ cross product นะครับที่เราจะเอาไปใช้ในคลิปต่อๆไปนะครับ อันนี้เป็นแค่คณิตศาสตร์เฉยๆนะครับ